สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมมีพระปิดตานะครับปลดหนี้นะครับ มาแนะนำพี่ๆกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น รุ่นหนึ่งร้อยแปดปีนะครับ ปี สองห้าสามแปด นะครับ ออกที่วัดประดู่ฉิมพีนะครับ อันนี้พร้อมกล้องนะครับ เป็นตะกรุดทองคำนะครับ ทองคำแท้ห้าดอกนะครับ จำนวนการจัดสร้าง น้อยนะครับ น้อย นะครับ ก็ถือว่าหายาก พอสมควรนะครับ ก็เป็นพิมพ์ปลดหนี้เนาะ หลังยันเก้านะนะครับ อันนี้ก็อีกองค์นึงนะครับ ได้มาแบ่งปันพี่ๆอยู่ด้วยกันสององค์นะครับ เป็นตะกรุดทองคำแท้นะครับห้าดอก คือช่วงนี้คือพบเจอน้อยมากนะครับสำหรับพระเครื่องนะครับที่มี ตะกรุดนะครับ ตะกรุดทองคำแบบนี้เนาะนะครับ รุ่นหนึ่งร้อยแปดปีนะครับ ที่ระลึกนะครับห้ามีนานะครับ ปี สองห้าสามแปด นะครับ หลวงปู่โต๊ะ นะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ รุ่นนี้จะได้ชนวนมวลสารเก่าที่ ท่านหลวงปู่โต๊ะท่านเสกนะครับ มวลสารเก่าที่แตกหักนะครับ มีผงเท่าอัฐิผงเท่าอังคารธาตุนะครับ แล้วก็จะมีเส้นเกศานะครับ บางองค์ก็จะเจอเป็นเส้นเกศาของหลวงปู่โต๊ะนะครับ อยู่ในรุ่นนี้ด้วยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพิมพ์ปิดตาเลยขนาดของพระก็จะเป็นขนาดกลางนะครับ เป็นพิมพ์ปลดหนี้เนาะ ก็จะบรรจุเป็นตะกรุดทองคำนะครับ นี่ทองคำห้าดอกนะครับ พบเจอน้อยนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อเกสรเนาะนะครับ เป็นพิมพ์ปลดหนี้นะครับ บางองค์ก็จะเจอเส้นเกศานะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับ แล้วก็เป็น มีคราบแป้งนะครับ นี่ประมาณนี้ พิมพ์ปลดหนี้สะดือนะครับ เป็นแอ่งกระทะเนาะ สังคตินะครับ คมติดชัดนะครับ ใบหูนะครับ นี่ยก ตั้งนะครับ ยกตั้งสูงขึ้นมาโดดๆแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับด้านหน้านะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตะกรุดทองคำนะครับ ห้าดอก จะมีทั้งแบบไม่มีตะกรุดแล้วก็เป็นตะกรุดเงินนะครับ แล้วก็ตะกรุดทองเนาะ สำหรับพิมพ์ปลดหนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหนึ่งร้อยแปดปี ถ้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีมีอัฐิ ถ้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีเป็นตะกรุดทองนะครับ ก็จะมีอัฐิเลยนะครับ อัฐิของหลวงปู่โตนะนะครับ ด้านหลัง นะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันเก้านะนะครับ ด้านบนก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดปีเนาะนะครับ นี่ ร้อยแปดปีนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะมหาเศรษฐีนะครับ ยันนะเก้านะนะครับ เรียง นะครับ เรียงกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเหมือนเนื้อเศษเนื้อของ อ่ามวลสารนะครับ มาโปะไว้เฉยๆนะครับ นี่ ร่องรอยตรงนี้ก็จะเป็นที่บล็อกนะครับ ไม่ใช่รอยแตกรอยร้าวเนาะ นะครับ รอย รอยเป็นเส้นยาวๆลงมานะครับ ประมาณนี้เป็นจากบล็อกนะครับ เป็นจากบล็อกนะครับ ไม่ใช่รอยแตกรอยร้าวเนาะ เนื้อกบกันนะครับ เป็นประมาณเนื้อมากบกันเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับ หลวงปู่โตะ แล้วก็ตามด้วยชื่อวัดนะครับ วัด ประดู่ฉิมพลีนั่นเองนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันเก้านะนะครับ แล้วก็จะมีคลิปปิ้น บางๆเนาะ นะครับ นี่คลิปปิ้นบางๆนะครับ ลองดูนะนะครับ ได้มาแบ่งปันนะครับ พี่ๆอยู่ด้วยกัน สององค์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ รุ่นหนึ่งร้อยแปดปีเหมือนกัน พิมพ์ปลดหนี้เหมือนกันนะครับ ขนาดเท่ากันเนาะ นะครับ นี่เลยนะครับ เป็นตะกรุดทองคำนะครับ พี่ๆมีอยากจะแบ่งนะครับ ก็สามารถทักมาได้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตะกรุดทองคำองค์นี้เนื้อเกสรขาวเลยนะครับ สังคติคมนะครับ นิ้วมือติดชัดนะครับ เห็นไหมมี ลากชนวนมวลสารนะครับ รอย รอยแตกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นมวลสารฝังอยู่ในเนื้อองค์พระนะนะครับ ที่เป็นรอยแบบนี้นะครับ ด้านในจะมีเป็นเม็ดมวลสารเลยนะครับ ลองดูนะ นะครับ ได้มาแนะนำแล้วก็แบ่งปันพี่ๆอยู่ด้วยกัน สององค์นะครับ สององค์เท่านั้นเนาะ นี่ร้อยแปดปีนะครับนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเหลืองๆก็จะเป็นคราบตังอิ๋วนะครับ ตังอิ๋วเริ่มเริ่มขึ้นแล้วนะครับ นี่ ประมาณนี้เลย นะครับ วัดประดู่ฉิมพลีเป็นตะกรุดทองคำนะครับ ทองคำเทเนาะนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ พี่ๆมีอยากจะปล่อยติดต่อน้องมาได้นะครับ หรือ พี่ๆท่านใดนะครับ สนใจ เช่าหาบูชานะครับ ก็รีบทักรีบโทรนะครับ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ องค์นี้มีกล่องกล่องกล่องเดิมให้นะครับ แต่น้องหาไม่เจอเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวก็ จะหานะครับ แล้วก็ใส่ไปให้เนาะนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ สนใจเช่าหาบูชา ติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือพี่ๆท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะครับ ทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับ อยากจะปล่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทันและไม่ทันเนาะ จะเป็นเหรียญเป็นผงนะครับ น้องก็ยินดีรับเช่าสามารถ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อก็อยู่บนหน้าจอเลยนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับ สแกน สแกน ไลน์นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยเนาะนะครับ หลังมือนี่ไม่แน่ใจว่าเส้นเกษาหรือเปล่านะครับ ดู ประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับอ่ะก็พี่ๆท่านใดมีก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ส่วนนะครับราคานะครับสององค์นี้ได้มาสององค์เท่านั้นนะครับ น้องเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆได้เช่าหานะครับบูชากันอยู่ที่องค์ละนะครับ ด้านบนก็มีกล่องเดิมนะครับ องค์ล่างก็มีกล่องเดิมให้ด้วยนะครับ น้องเปิดแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้น พี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็รีบทักรีบโทรรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ